Merry Christmas ทุกคน
Nonny.com
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Nonny.com อีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมากันในธีมคริสต์มาสเลยนะคะทุกคนเห็นจากเสื้อไหมนี่เป็นมิกกี้เมาส์แล้วก็ถือกล่องของขวัญนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่กันในเดือนธันวาคมแล้วใช่ไหมคะซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เป็นอะไรที่แบบเราชอบมากๆเลยนะคะ มันรู้สึกว่าเป็นเทศกาลที่แบบมีความอบอุ่น แล้วก็สนุกนะคะ แล้วก็สังสรรค์รื่นเริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คริสต์มาสนะคะ อะไรที่ขาดไม่ได้ก็คือต้นคริสต์มาสนั่นเองเนาะทุกคนเราก็ได้ทำการไปช็อปมาแล้วนะคะ ไปซื้อต้นคริสต์มาสมาเลย เพราะว่าวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป vlog คริสต์มาสกันดีกว่านะคะ หรือว่าจะเป็น Christmas week นะคะว่าใกล้เทศกาลคริสต์มาสแบบนี้เนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ซื้อชานมไข่มุกมานะคะ เป็น Snow Tiger ของเหลือพ่นไฟนะทุกคน เป็นแบบปั่น อร่อยมากเลย ด้านหลังนะคะก็คือเป็นบรรยากาศแบบว่าคริสต์มาสมากๆเลย เพราะว่าเขาจัดงานคริสต์มาสนะคะ ให้มาถ่ายรูปด้านหน้าได้ นี่อันนี้เราก็มาดูต้นคริสต์มาสนะคะ ที่โมชิโมชิ เฮ้ยทุกคน น่ารักมากเลย แล้วก็มีของคริสต์มาสเต็มเลย นี่เราก็ได้ต้นคริสต์มาสมาแล้วนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งอีกนิดหน่อย เริ่มจากเมื่อวานนะคะ ที่เราไปซื้อไปช็อปของคริสต์มาสกันมานะคะ แบบเยอะมากๆเลยเดี๋ยวมาดูดีกว่านะคะ ว่าเราได้ช็อปอะไรกันมาบ้าง อย่างแรกก็จะเป็นนี่เลยต้นคริสต์มาสนะคะ ที่แบบเรามีความใฝ่ฝันว่าแบบอยากได้ต้นสนมานานแล้วทุกคนดูดิ เราไม่เคยจัดต้นคริสต์มาสเลยนะคะ ไม่เคยมีต้นคริสต์มาสที่บ้านเลย วันนี้เราก็จะมาจัดต้นคริสต์มาสกันในห้องนะคะ เป็นแบบว่าไซส์เล็กๆเนาะ แล้วก็จะมีพวกของตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นถุง Merry Christmas นะคะทากาจะมาแบบว่าให้ของขวัญอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ และคลิปนี้เราก็จะมีทำการ์ดคริสต์มาสกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีพวกของตกแต่งคริสต์มาสเต็มเลยนะนี่เป็นบ้านแบบนี้ด้วยนี่ซื้อมาจากโมชิโมชินะคะนี่ทุกคนมันแบบปุ๊กปิ๊กมากนี่ แล้วเรามีอันนี้ด้วยนะคะ เป็นซานตาคลอสนะคะ ไว้ห้อยกับประตูของเรานะคะ ค่ะก็ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งห้องธีมคริสต์มาสกันดีกว่านะคะ เพื่อเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสเดี๋ยวไปดูเลยค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการจัดต้นคริสต์มาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ทุกคน คือแบบภูมิใจมากเพราะมันแบบน่ารักมุกมิกนุบนิบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชงช็อกโกแลตร้อนกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเราต้องกินแบบเออเราคิดว่าเราอยู่หน้าหนาวนะคะ อุณหภูมิติดลบสิบองศานะคะสิบองศานะคะเราไปชงช็อกโกแลตร้อนกันดีกว่าค่ะไปเลยเดี๋ยวเราจะมาทำช็อกโกแลตร้อนกันดีกว่านะคะ นี่เลยใช้โกโก้ดัช อันนี้คือเป็นสูตรที่เราไปเจอมาใน TikTok นะคะ คือใส่โกโก้ลงไปสองช้อน แล้วก็ใส่นูเทลล่านะคะ แล้วก็นมข้นหวาน นี่ก็กะกะเอาแล้วเราก็จะใส่น้ำร้อนลงไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้เลย จะใส่นมอุ่นลงไปนะคะ นมร้อนเนาะ ก็จะได้แบบนี้เลย เราก็จะมาใส่มัชเมลโล่กัน ก็จะมีความแบบน่ารักมากๆเลยกินกับช็อกโกแลตร้อนนะคะ นี่นะคะเราก็นำไปเวฟประมาณ สี่สิบห้า วินาทีนะคะ มัชเมลโล่ก็จะมีความพองแบบนี้ แล้วพอกินไปก็จะแบบนุ่มยืดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปกินบนห้องกันดีกว่าเนาะ
ได้เรียนไปแล้วคร่าวๆนะว่า วิดีโอนี้นะฝ้ายอยากให้ทุกคนได้ลอง shading นะคะ ลอง stroke ของตัวเองนะคะ ก็ง่ายๆค่ะไล่จาก
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังเรียนวาดรูปกันใน iPad นะคะแอป Procreate นะทุกคน เนื่องจากเราที่เป็นคนที่แบบวาดรูปไม่เป็น <laughs> นะคะ เราก็มี iPad ใช่ไหมแล้วก็มีแอปวาดรูปอย่างเงี้ย เราก็เลยลองไปค้นใน YouTube นะคะว่าเออมีสอนวาดรูปในแอป Procreate ไหม แล้วก็ไปเจอพี่ฝ้ายนะคะ ซึ่งแบบว่าพี่เขาแบบวาดรูปเก่งมากๆนะคะ แล้วก็วาดสวยมากๆเลยนะคะ พี่ฝ้ายนะคะก็เป็นนักวาดภาพประกอบมืออาชีพเลยนะคะ คือจะออกแบบลายต่างๆนะคะ ชุดว่ายน้ำนะคะลายผ้าพันคอ ลายจาน กล่องขนม กระเป๋า เสื้อผ้าอย่างเงี้ยนะคะ พี่ฝ้ายออกแบบมาหมดแล้วค่ะ คือแบบสวยมากแล้วก็ชื่นชมพี่เขามากๆเลยนะคะ เขาก็ยังเปิดคอร์สออนไลน์นะคะสำหรับการสอนวาดรูปอีกนะคะ ในแอป Procreate นะคะ อ่ะเราก็ไม่รอช้าใช่ไหมเราก็ไปสมัครคอร์สมาเลยนะคะ นี่นะคะ คอร์สที่เราเรียนอยู่เนี่ยจะเป็นคอร์ส Basic Procreate Foundation นะคะ ก็จะเป็นการสอนใช้เครื่องมือในแอป Procreate นะคะ แบบเป็นขั้น Basic นะสำหรับใครที่แบบเออยังวาดรูปไม่เป็นใช้แอปไม่เป็นอะไรเงี้ย อย่างเรา ก็สามารถเรียนได้นะคะ แค่มี iPad กับแอป Procreate นะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ นี่นะคะ อันนี้คือเขาก็จะเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ สามารถเรียนที่ไหนก็ได้ แล้วก็เรียนเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีวันหมดอายุเลยนะคะ นี่คือแบบคุ้มมาก แล้วก็รวมนะคะมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงอีกนะคะในคอร์สนี้ที่เราสมัครมาเนาะ แล้วก็ที่เราชอบมากที่สุดนะคะ คือทุกคอร์สนะคะเขามีแถม limited brush set ด้วยนะคะ เป็นแปรงสำหรับการวาดรูปเนาะ เพราะว่า คือเราเข้าไปในแอป Procreate อะแปรงมันเยอะมากทุกคนเราก็ใช้ไม่เป็นตั้งค่าไม่เป็นนะคะ มันสามารถแบบตั้งค่าได้แบบเป็นล้านล้านแปรงเลยใช่ไหมพี่ฝ้ายนะคะเขาก็มีแจกเซตแปรงนะคะเราก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ลงเครื่องของเราสามารถใช้แปรงแบบที่พี่เขาวาดได้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคอร์สนะคะ คือพี่เขาแบบสอนละเอียดมากๆเลยนะ และที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเราสามารถ control วิดีโอได้นะคะ อย่างเช่น กดหยุดวิดีโอนะคะ แบบนี้กดได้เหมือนคือเหมือนเราดู YouTube อะทุกคนค่ะตั้งความละเอียดได้นะเผื่อแบบเออใครเน็ตช้าอย่างเงี้ยก็สามารถตั้งความละเอียดได้เหมือนกันนี่แล้วก็สามารถปรับความเร็วได้นะคะ อยากให้เร็วหรืออยากให้ช้า แล้วก็กดข้ามวิดีโอได้นะคะ เห็นไหม แล้วก็กดย้อนกลับได้ทุก ห้า วินาทีนะคะ แล้วก็มีซับไตเติลภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เหมือนใครแบบว่าเอออยากไปดูในร้านกาแฟอย่างเงี้ยขี้เกียจใส่หูฟังแล้วก็สามารถปิดเสียงแล้วก็เปิดซับไทยหรือว่าเรียนแบบว่าเงียบๆอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมีอีกคอร์สหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นคอร์สใหม่ล่าสุดเลยสำหรับใครที่มีพื้นฐานการใช้เครื่องมือในแอปแล้วนะคะ ก็จะเป็นคอร์ส Procreate Botanical Live Flowers นะคะ นี่จะเป็นคอร์สสอนเกี่ยวกับการวาดรูปดอกไม้นะคะ ทุกคนแล้วก็แบบวาดเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ เราสามารถแบบเอาไปออกแบบได้เลย <laughs> ไปออกแบบเสื้อผ้าของตัวเองได้เลยนะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นการสอนลงสีดอกไม้นะคะ คือคอร์สของ Freya Art เนี่ยสอนละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะ เราสามารถทำตามได้เลยนะ เหมือนแบบจากเรื่องยากที่แบบเราเห็นแบบสวยมาก oh my god เราวาดไม่ได้ แล้วเราลองมาทำตามทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็สามารถวาดได้แบบพี่เขาเลยนะคะ แบบดีมากๆเลยทุกคน ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบวาดรูปอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มี iPad นะคะ ก็แนะนำเลยว่าต้องไปลงเรียนคอร์สของพี่ฝ้ายนะคะ สอนละเอียดทุกขั้นตอนมากๆเลยนะคะ เราชอบมากๆเลย แล้วก็พิเศษเลยนะคะ พี่ฝ้ายเขาฝากส่วนลดมาให้คนดูช่อง nonny dot com ด้วยนะคะ ก็สามารถใช้โค้ดส่วนลด nonny dot com ตรงนี้เลยนะคะ เป็นส่วนลดในการซื้อคอร์ส สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของ Freya Art นะคะ หรือว่าเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description box นะคะ ว่าจะสมัครยังไงกดตรงไหนลิงก์อะไรอะไรอย่างนี้นะคะ กดได้ที่ใต้ description box ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาเรียนกันนะทุกคน ใครที่แบบว่างๆอยู่บ้านไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ย สนุกมากจริงๆ แล้วก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ในการวาดรูปด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ที่โรงเรียนเราเนี่ยก็จะมีจัดงานคริสต์มาสด้วยนะคะ ซึ่งแบบว่าทุกๆปีนะคะ ก็จะมีการแลกการ์ดคริสต์มาสแล้วก็แลกของขวัญคริสต์มาสกันกับเพื่อนๆนะคะ มีการจับฉลากปีใหม่ใช่ไหมแล้วปีนี้เราก็ไม่พลาดนะคะ เราก็ได้ทำการ วาดการ์ดคริสต์มาสนะคะในแอป Procreate นะคะ คือปกติทุกปีเราจะไม่วาดเลยนะคะ ไม่วาดรูปเลยก็คือจะแค่จะเขียนการ์ด แต่ปีนี้รู้สึกแบบเออเรียนคอร์สวาดรูปแล้วก็อยากวาดรูปบ้าง แต่ว่าคือเราเพิ่งเริ่มต้นเรียนนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้สวยมากขนาดนั้นนะคะ ทุกคน แต่ว่าถือว่าคอร์สนี้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะ เพราะเราสามารถใช้เครื่องมือได้แบบว่าถูกต้องรู้วิธีใช้ให้มันแบบว่าวาดง่ายขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดคริสต์มาสของเรานะคะ สองพันยี่สิบ ที่เราจะปริ้นไปแจกเพื่อนที่โรงเรียนกัน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะขอพ่อ <laughs> พาไปปริ้นที่ พาไปปริ้นที่ร้านนะคะ แล้วก็จะมาทำการคริสต์มาสกันดีกว่าเนาะ นี่เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ ทุกคนรู้สึกว่ามันก็ยังแปลกๆอยู่นิดนึง ก็ระหว่างที่เราวาดรูปนะคะ เราก็ชอบเปิด playlist ฟังไปด้วยนะ แล้วก็ต่อกับลำโพงบลูทูธนะคะ ทุกคน คือเสียงมันจะแบบกระหึ่มมากๆ
A few moments later.
ค่ะเราก็มาอยู่กันที่หน้าร้านจักรวาลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาโปสการ์ดมาปริ้นกันดีกว่าทุกคน เย้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พร้อมกับ ทุกคนคือแบบรู้สึกภูมิใจมากๆเลย น่ารักมาก เป็นการ์ดคริสต์มาสนะคะที่เราไปปริ้นมานะคะที่ร้านเนาะก็วาดใน iPad ทั้งหมดเลยเนาะในแอป Procreate นะคะ แล้วก็มีใน Nonny.com เล็กๆด้วยเดี๋ยวนี้นะคะก็จะไปแจกเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าเราได้เปิดโพลใน story ไปว่าจะแลกหรือว่าจะรับการ์ดคริสต์มาสนะคะ แล้วก็จะเอาไปให้ที่โรงเรียนเนาะแล้วเราก็ได้ทำการซื้อนี้มาด้วย อันนี้จะเป็นซองจดหมายนะที่จะใส่กับการ์ดเนาะ แล้วเราก็มีอันนี้นะคะ เป็นคลั่งนะทุกคนก็คือเม็ดเม็ดแบบอย่างสีๆอย่างเงี้ย นี่แล้วเราก็เอาไปละลายนะคะ ให้มันเหลวๆนะคะ แล้วก็เทลงไปบนซองจดหมายของเราเนี่ย แล้วก็ปั๊มตาประทับนะคะเนี่ยปั๊มแล้วมันก็จะเป็นลายตามนั้นเนาะไว้สำหรับปิดบรรจุซองจดหมายก็จะแบบมีความน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ แต่ว่าต้องใช้ความฝึกฝนนิดนึง <laughs> เราทำก็จะเละๆนิดนึงเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ได้ไปช็อปมาอีกแล้วที่โมชิโมชินะคะ เป็นของคริสต์มาส <laughs> คือแบบบ้ากับเทศกาลนี้มาก มีต้นไม้ต้นคริสต์มาสจิ๋วนะคะ แล้วก็มีเป็นพวกนี้ด้วยนะ แล้วก็มีเป็นถุงนะคะอันนี้ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ของขวัญคริสต์มาสกันนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะทุกคนเป็นหมวกคริสต์มาส มีความแบบ ซานตาคลอสซื้อปากกามาด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อนี้มาด้วยเป็นช็อกโกแลตนะคะ นี่เราก็เพิ่งลงให้ทุกคนมากรอกฟอร์มกันใน ไอ จี นะคะ ก็มีคนกรอกมาแบบเต็มเลยทุกคน มีคนกรอกมาแล้วห้าคนนะคะ เพิ่งลงไปเมื่อกี้เอง อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มคริสต์มาสของเรานะคะ ก็จะมีให้แบบว่ารับหรือแลกอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนการ์ดคริสต์มาสกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย แล้วเรามีอันนี้ด้วย Special Ticket นะคะ อันนี้ก็จะไว้เขียนแบบข้อความอะไรก็ได้ เหมือนแบบสิ่งที่อยากบอกอะไรอย่างนี้เนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะคะที่เราเขียนเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวเตรียมจะไปให้เพื่อนนะคะแล้วก็มีของอีกทุกคนคือแบบซื้อมาเยอะมากจริงคริสต์มาสนี่หมดตังค์ไปเยอะมากมากๆนะคะ ก็จะเป็นอันนี้อันนี้เราสั่งมานะคะ จากใน Shopee นะเป็นมาร์ชเมลโล่นะคะซึ่งแบบมันน่ารักมากทุกคน นี่นี่เป็นซานตาคลอสนะคะนี่เป็น snowman นะคะต้นคริสต์มาสด้วยนะ นี่มีลายกวางเรนเดียร์ด้วยนะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เราก็มีอันนี้อีกทุกคนนี่เป็น pin นะคะ ไว้สำหรับติดกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะ นี่นะคะมีห้าลายนะกวางนะคะนี่เป็นกวางเรนเดียร์แล้วก็มีถุงเท้านี่เป็นถุงเท้าแบบนี้ก็มีต้นคริสต์มาสนะคะมีซานตาคลอสแล้วก็มีหิมะนะคะ ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เป็นอันนี้ อันนี้ก็จะเป็น snowball นะคะด้านในเขาก็จะเป็นซานตาคลอสมีกวางเรนเดียร์นะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าได้นะ ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการเตรียมตัวพร้อมกับคริสต์มาสของเราหรือว่า Christmas vlog นะคะ ทุกคนชอบกันไหมก็ขอให้วันคริสต์มาสปีนี้นะคะ ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ มีความสุขไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกๆ ปีเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็ดึกมากๆแล้วมัวแต่ทำการมัวแต่เล่นนู่นเล่นนี่ ก็เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูหนังคริสต์มาสกันก่อนนอนนะคะ พร้อมกับต้นคริสต์มาสที่แบบแสงไฟระยิบระยับความโรแมนติกก็มานะคะ โอเคก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
โอ้โห ป่านนี้พวกเธอคงฟังนิทานคริสต์มาสมาหมดทุกเรื่องแล้วหรือว่า เอาจริงๆเรื่องนี้มัน ว้าว กินจากไป Merry Christmas ทุกคน
และราตรีสวัสดิ์เช่นกัน
อ๋อดึกแล้วเหรอเนี่ย ได้เวลาเข้านอนแล้วล่ะ